โอเคครับก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยละกันนะก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sakura นะฮะวันนี้เราก็จะมาสุ่ม แจก ห้าสิบ วอลเล็ต กันนะครับผม ในที่เอ่อคอมเมนต์นะแต่ในผมเข้าไปดูคลิปผมนะครับก็เข้าไปดูแต่ผมไม่เห็นคอมเมนต์นะของสามคนนี้แต่มันอยู่ในการแจ้งเตือนนะผมเข้าไปดูการแจ้งเตือนมันกดเข้าไปมันเห็นนะครับก็ที่เอ่อทิ้งเบอร์ไว้นะครับ ก็จะเห็นประมาณนี้มี The Blue อ่านไม่ออกนะครับก็จะมี ชีก็อตโนเก้าเก้าแล้วก็ เค ยู วาย อะไรเนี่ยครับสามคนนี้แหละครับห้าสิบ wallet นะครับผม เขาผมคอมเมนต์เบอร์ไว้นะครับผมคนอื่นไม่ได้คอมเมนต์เบอร์ผมก็ไม่ได้เอามานะครับ ก็ถ้าใครอยากได้แบบการแจกแบบนี้ก็ติดตามผมไปนานๆแล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วย นะครับผม ก็วันนี้เราก็จะสุ่มเลยหรือเปล่าครับ เออสุ่มเลยหรือเปล่าสุ่มเลยนะครับวันนี้จะออกใครนะครับเรามาลุ้นกันเลยกดไปเลย โอเค กดมาแล้วครับจังหวะนี้จะออกที่ The Book C H นะครับผม คนนี้ได้ครับผม โอ้โหเสียงดังเกินเสียงดังเกินโอ้โห ปังปังปังเลยนะครับผม โอเค นะครับผมเดี๋ยวเราไปเออ อะไรล่ะโอน wallet ให้เขาเลยดีกว่านะครับผมกดออกมานะครับแล้วก็เข้าไปที่ True Money Wallet นะครับผม นี่ครับเบอร์ผม เขียนไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บขอเข้าไปก่อนห้าสิบ wallet แบบฟรีๆเลยนะครับผม อืม นะครับ โอเค เอาเอามีการค้างนะครับโอ้โห โอนให้ทุกคนดูเลยนะครับผม เบอร์นะครับ โอเค โอเคนะครับผม ห้าศูนย์ หกสองใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ ห้าหกศูนย์สองเออก็จะพิมพ์ถูก ศูนย์หกเองสาม สี่หนึ่ง ห้าหกศูนย์สองใช่แล้วครับ จำนวนเงินห้าสิบบาทนะครับผม ผมจะโอนแล้วนะครับผม ก็นี่นะครับชื่อเขา ใช่ครับเขาคอมเมนต์ไว้นี่ใช่เลยนะครับผม แล้วก็จะอดกดโอนไปเลยนะครับห้าสิบ wallet นะครับ ทีนี้ผมก็จะแจกนะครับใครที่อยากได้อีกก็อย่าลืมติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับผม โอนเรียบร้อยนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีให้กับ น้องพี่ๆหรือผมไม่รู้นะครับกับคนนี้ด้วยนะครับโอ้โห สุ่มได้เฉยนะครับก็ จะประมาณนี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบาย